สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแบมเช่นเคยนะคะ ที่ร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่มีนบุรีเขตหนองจอกนะคะ เปิดทุกวันทำการนะคะ ลูกค้า 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ นี่วันนี้จะพามาชมเป็น Isuzu D-Max นะคะ ตอนเดียว 1.9B ตัวนี้นะคะ ปี 2018 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ผ่อน 84 งวดสบายๆเลยนะคะคันนี้ เพียง 7,000 กลางๆ เท่านั้นนะคะ ลูกค้าออกรถเดือนนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ใครหารถตู้ทึบวิ่งงานอยู่แนะนำเลยนะคะ โปรโมชั่นสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.99% เท่านั้นนะคะ มีโปรโมชั่นช่วยผ่อน 6 เดือนด้วยนะคะ ลูกค้า ที่ทางร้าน support ลูกค้านะคะ เดือนละ 3,000 บาทนะคะ 6 เดือนกันไปเลย แล้วก็มี ช่วยติดแถมติดกล้องบันทึกหน้าหลังให้ลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นของเดือนพฤษภานะคะสำหรับลูกค้าที่จองจัดไฟแนนซ์ออกรถเดือนพฤษภาคมนะคะ นี่รับโปรโมชั่นจุกๆไปเลย แล้วก็สามารถลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ รับฟรีไปเลยนะคะ บริการส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ออกรถเริ่มต้น 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้มาคุยกันได้อะไรยังไงนะคะ ลูกค้า นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะคันนี้มีอะไรกันบ้าง คันนี้สีขาวนะคะ ตู้ทึบ สีเดิมแท้โรงงานนะคะ สวยๆเลย รถปี 2018 ล้อแม็ก ใส่แม็กเวลไว้นะคะคันนี้สามารถเลือกลายได้นะคะ ลูกค้า ไม่ชอบก็สามารถ request ขอเปลี่ยนได้นะคะ นี่ใส่แม็ก4ล้อ ใส่ตู้ทึบไว้นะคะ2 เมตร 10มาตรฐานนะคะ ลูกค้าอยากได้ตู้สูงตู้เตี้ย เสมอเก๋งสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ไม่มีค่าบริการเพิ่ม ด้านหลังสมบูรณ์นะคะ นี่รถสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดหารถวิ่งงานอยู่แนะนำเลย ออกรถเดือนนี้โปรโมชั่นดีแน่นอนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูไปชมภายในคันนี้กันบ้างนะคะ นี่ ภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าปกติแล้วอ่ะตัว B กระจกจะเป็นปรับแมนนวลนะคะ ของเรา เปลี่ยนเป็นกระจกไฟฟ้าให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ไม่ต้องไปทำใหม่เองนะคะ ภายในสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ราคาตั้งขาย 419,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆ 84 งวด แค่ 7,000 กลางๆ เท่านั้นนะคะ ลูกค้า นี่มาดูเลขไมล์นะคะคันนี้วิ่งไป 174,403 กิโลนะคะ วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบแอร์ ระบบไฟ ระบบเบรก ก่อนออกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คให้ทุกระบบ เช็คให้ลูกค้าใหม่หมดนะคะ ก่อนส่งมอบ อันนี้เป็นตัว 6 เกียร์นะคะ ลูกค้า สวยๆ เดิมๆเลยนะคะ ภาษีพรบดูแลให้ลูกค้าครบนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมนะคะ ออกรถเดือนนี้รับโปรโมชั่นดีๆไปเลยนะคะ ออกรถกับแบม รับไปเลย ช่วยผ่อน 6 เดือนนะคะ เดือนละ 3,000 บาท นี่ลูกค้าผ่อน 7,000 กลางนิดๆก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 4,500 4,600 ประมาณนี้นะคะ ไป 6 เดือนเลยนี่ดีมากๆนะคะ โปรโมชั่นนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0942851746 นะคะ หรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย อยากได้รายละเอียดรูปรถเพิ่มเติม อยากได้ location ร้าน ร้านอยู่ที่ไหน ออกรถเอกสารอะไรบ้าง ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้แบมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นรถคันไหน ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ